สนับสนุนโดยสามแม่ครัวผูกพันอยู่เคียงข้างกันในทุกรสชาติชีวิต
ติ่งข่าวสวัสดีครับรัฐบาลอนุทินเนี่ยนะฮะเขาบอกว่ามี4เสาโรมันค้ำบัลลังก์อยู่นั่นคือ4รัฐมนตรีคนนอกนะครับรัฐมนตรีคลังรัฐมนตรีพาณิชย์รัฐมนตรีพลังงานและรัฐมนตรีต่างประเทศมาดูว่า4คนนี้เนี่ยจะค้ำบัลลังก์พี่หนูได้นานถึง4เดือน8เดือนไหมนะครับ
โอ้โห เอาคนแรกก่อนเลยแล้วกันค่ะ หัวหน้าทีมเศรษฐกิจเลยนะคะ อาจารย์เอกนิติ นิติทัณฑ์ประภาศรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนี่บอกเลยว่าตอนนี้ประเทศไทยเหมือนรถติดหล่มต้องเอาขึ้นจากหล่มก่อนค่ะ
คนนี้เป็นหัวหน้าทีมเศรษฐกิจด้วยเพราะเป็นรองนายกด้วยนะครับเขาบอกว่าเขาใช้คำของคุณณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิผู้นำฝ่ายค้านนั่นแหละครับว่าประเทศไทยเหมือนรถยนต์ที่ติดหล่มนะฮะเขาบอกว่าไทยนั้นพึ่งพาอาศัยเครื่องยนต์4สูบด้วยกันก็คือการส่งออกนะการบริโภคครัวเรือนการลงทุนภาคเอกชนและการใช้จ่ายภาครัฐนะครับเขาบอกเครื่องยนต์เนี่ยมันดับเกือบหมดแล้วนะฮะตอนนี้ทำยังไงให้เครื่องมันติดแล้วให้มันไปข้างหน้าได้ประคองให้มันพ้นหล่มไม่ให้มันลงเหวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะก็เลยมีแผนที่เขาเรียกว่า Quick Big Win ในระยะ 4 เดือนที่เรียกว่ากระตุ้นสั้นได้ยาวกระจายตัวเนี่ยแหละครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจารย์เอกนิติก็เลยบอกว่าต้องกระตุ้นเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวต้องลดหนี้ประชาชนแก้หนี้รายย่อยนะเพดานไม่เกิน 100,000 บาทต่อคนเสริมสภาพคล่องให้ SME นะฮะไม่เกิน1ล้านบาทนะครับและเพิ่มการออมของประชาชนและการออมระยะยาวด้วยสลากเพื่อการออมและลงทุนเพื่ออนาคตนั่นคือการ reskill และ upskill ให้กับแรงงานไทยครับ
Quick Big Win เนี่ยนอกเหนือจากฝั่งของการคลังแล้วก็ยังมีการพาณิชย์ยังมีพลังงานยังมีหน่วยอื่นๆอีกนะคะพี่รัฐบาลคุณอนุทินมีเงินเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
ต้องมีเงินเยอะสิครับอาจารย์เอกนิติเนี่ยบอกเลยให้เราดูไตรมาสที่4นะครับจะขยายตัวได้มากกว่า 0.3% และหนี้ภาคครัวเรือนจะลดลงกว่า 87.4% ของ GDP นี่ดูนะครับเพราะนั้นต้องดูว่ามีเงินไหมนะฮะมีแน่นอนนะครับเพราะงบประมาณที่ได้รับอนุมัติจากรัฐบาลแพทองธารเนี่ยนะมีงบกระตุ้นเศรษฐกิจถึง 25,000 ล้านบาทนะครับมีงบกลางนะฮะ 19,000 ล้านบาทนะฮะรวมเป็น 44,000 ล้านแล้วนะฮะไม่ได้มีการกู้เพิ่มเลยนะครับจากนั้นมีกองทุนฟื้นฟูมาจากธนาคารพาณิชย์ส่งสมทบอีกนะ 26,000 ล้านบาทบริษัทประกันสินเชื่ออุตสาหกรรมหรือบสยเนี่ยเข้ามาค้ำประกันสินเชื่อนะฮะอีก 50,000 ล้านบาทสรรพากรมีเงินอีก 160,000 ล้านบาทและ BOI มีเงินสำรองเพิ่มขีดความสามารถอีก 10,000 ล้านบาทด้วยกันครับ
Quick Big Win เนี่ยเป็นชื่อมาตรการในการจะกระตุ้นเศรษฐกิจระยะสั้น 4 เดือนนี้นะคะพี่ Quick คืออะไร Big คืออะไร Win คืออะไร และที่สำคัญเขาบอกว่า เริ่มมาเนี่ยก็ควิกแล้วค่ะ
กระตุ้นสั้นได้ยาวกระจายตัวคุณต้องฟังนะครับที่เขาเรียกว่า Quick Big Win นะฮะ Quick คือทำสั้นทำเร็วและทำทันทีนะฮะส่วน Big คือทำใหญ่พอที่จะดันเครื่องยนต์ที่มันติดลมเนี่ยให้พ้นเหวได้ Win ก็คือให้ประชาชนและผู้ประกอบการรายเล็กเนี่ยกระจายตัวไปทุกพื้นที่ให้ได้ประโยชน์นะฮะและที่สำคัญ quick แรกมาเลยฮะประชุมสภานะฮะอภิปรายนโยบายเสร็จนี่นะประชุมครม.ต่อทันทีนะครับจัดสรรวงเงินนะฮะ 57,000 ล้านบาทก่อนเส้นตายปีงบประมาณ68แค่ไม่กี่ชั่วโมงเท่านั้นเองนะครับเพราะนั้นเนี่ยเขาก็จะจัดสรรงบประมาณไปที่กองทุนประชารัฐนะฮะเพื่อเศรษฐกิจฐานรากและเติมเงินเข้าไปบัตรสวัสดิการแห่งรัฐครอบคลุมผู้มีรายได้น้อย 13 ล้าน4แสนคนวงเงิน 22,000 ล้านบาทนะครับได้เงินเพิ่มด้วยนะฮะเดือนละ850 บาท 2 เดือนนะครับคาดว่ากลุ่มนี้จะมีการใช้จ่ายที่สูงทำให้เกิดการขับเคลื่อนเศรษฐกิจนะครับและโอนงบกลางที่เหลืออีก 35,000 กว่าล้านเนี่ยชำระหนี้ให้กับธกส.นะฮะเพิ่มสภาพคล่องให้ธกส.ว่าเรียกว่ายกแรกฝีมือของอาจารย์เอกนิติฐานะหัวหน้าทีมเศรษฐกิจเนี่ยนะฮะสามารถบริหารจัดการงบประมาณส่วนนี้ได้ทันเวลาและทันที
คนที่2ค่ะพี่คุณศุภจีสาวฮอตเลยนะคะเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยมีคนจับตาดูเยอะมากหลังจากมีการแถลงนโยบายไปเมื่อวันก่อนกับนโยบายของพาณิชย์ที่ว่าจะมีการให้โรงพยาบาลเอกชนเปิดเผยค่ายาให้คนออกไปซื้อยาข้างนอกได้เพราะยาโรงพยาบาลมันแพง
เอาเรื่องบุคลิกส่วนตัวของคุณศุภจีก่อนนะฮะได้รับความชื่นชมว่ามีความอ่อนน้อมถ่อมตนนะฮะและก็พูดตรงประเด็นและก็ชมนะฮะสสสวที่อภิปรายตลอดเวลาด้วยเช่นเดียวกันก็เลยมันเลยมีรสชาติที่ไม่เหมือนการอภิปรายทางการเมืองที่ผ่านมาเพราะนั้นเนี่ยทั้งสวแม้แต่ฝ่ายค้านที่อภิปรายก็ยังชื่นชมและให้กำลังใจรัฐมนตรีพาณิชย์คุณศุภจีด้วยนะครับคุณศุภจีเนี่ยบอกเลยว่าไอ้คอน sumer เนี่ยนะฮะจะทำให้ลดค่าครองชีพประชาชนด้วยการจัดมหกรรมธงฟ้าอีกแล้วครับท่านนะฮะลดราคาสินค้ากว่า 1,300 ครั้งช่วยลดค่าครองชีพกว่า 5,000 ล้านบาทนะฮะแต่ก็จะเน้นกระจายไปที่ 7 จังหวัดชายแดนไทยกัมพูชานะครับร่วมมือกับโรงพยาบาลเอกชนให้เปิดเผยค่ายาเพื่อให้ประชาชนเนี่ยไปซื้อยาจากร้านข้างนอกลดค่าใช้จ่ายของประชาชนได้กว่า 32,400 ล้านนะและก็จะควบคุมราคายาและเวชภัณฑ์ที่จำเป็นอีกกว่า 1,100 ล้านบาทนะครับส่วนในสมการที่เรียกว่า Export นะฮะ X นี่คือ Export เนี่ยก็จะปรับปรุงพันธุ์ข้าวเพิ่มผลผลิตต่อไร่ลดต้นทุนการผลิตและปลูกข้าวให้สอดคล้องกับตลาดโลกนะฮะผลักดันการขายข้าวของรัฐแบบ G2G นะฮะและส่งเสริมการปลูกพืชที่มีมูลค่าสูงเช่นอะโวคาโดด้วยนะครับ
อีกโจทย์หนึ่งค่ะอันนี้เรียกว่าโจทย์ยากเลยเรื่องราคาพลังงานค่ะพี่ติ่งเพราะว่าน้ำมันเอ่ยแก๊สเอ่ยไฟฟ้าเอ่ยค่ะ
อันนี้คุณอรรถพงษ์เลิกพิบูลนะฮะอดีต CEO ของปตท.ตอนนี้เป็นรัฐมนตรีพลังงานตอนนี้ก็จะผลักดันโซล่าเซลล์ภาคประชาชน 1,500 เมกะวัตต์นะครับงานยากก็คือฮะมันต้องไปแก้สัญญาที่ทำให้ราคาพลังงานมันแพงหยุดโครงการที่ไม่เซ็นสัญญาเจรจาลดราคาในโครงการที่เซ็นไปแล้วนะฮะต้องออกมติกปช.เพื่อยกเลิกมตินะฮะที่เอาต้นทุนของโครงการก่อสร้าง LNG Terminal T เนี่ยมาอยู่ในค่าไฟประชาชนเรื่องนี้ยากแน่นอนนะฮะเพราะว่านายทุนพลังงานนี่นะฮะเป็นถังเงินของพรรคการเมืองทุกพรรคครับ
พูดออมแอมแอมอยู่นิดนึงนะคะพี่ อีกคนนึงค่ะ อีกหนึ่งเสาโรมันค้ำบัลลังก์คุณอนุทิน รัฐมนตรีสีหศักดิ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศทำผลงานแล้วเรียบร้อยในเวที UNGA ค่ะ
คนนี้ได้รับความชื่นชมมากนะฮะไปพูดที่เวที UN และก็มาพูดที่สภาด้วยนะครับว่าผมเนี่ยไม่ได้ทะเลาะกับใครไปเพื่อปกป้องไปเพื่อศักดิ์ศรีของประเทศชาติและก็แสวงหาสันติภาพเพื่อให้ไทยและกัมพูชานั้นกลับมาสู่อาเซียน family คนนี้พูด positive หมดเลยนะฮะแต่ทั้งหมดนี้ผมจะบอกคุณว่าต่อให้รัฐบาลอนุทินมีเสาหลักโรมันที่ดูเหมือนจะแข็งแกร่งแต่ถ้าอีก30เสาด้วยกันเนี่ยนะไปโกงไปกินไปทำงามไส้ขึ้นมา4เสาหลักนี้ก็ค้ำบัลลังก์หักๆของคุณอนุทินไม่ไหวเหมือนกันนะครับ